อุเบกษาธาตุ ธาตุแห่งรักแท้ของจิตสำนึกสูงสุด ตอนที่ 2 ปรอท ธาตุแห่งจิตสำนึกสูงสุด และสภาพแห่งการแปรธาตุภายในจิต
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า โยคะคือศาสตร์แห่งจิตที่มุ่งคืนชีวิตให้เข้ากับธรรมชาติของตนเอง ไม่ใช่เป็นเพียงการยืดเหยียดร่างกาย หากแต่เป็นเทคโนโลยีในการเชื่อมโลกวัตถุเข้ากับโลกแห่งจิตสำนึก คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่า แล้วจิตคืออะไร และอะไรคือพลังที่ทำให้จิตนั้นกลายเป็นสื่อแห่งการสร้างสรรค์จักรวาลได้ ในคัมภีร์พระเวทและอายุรเวทได้กล่าวถึงปรอทว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งจิตสำนึกสูงสุด เป็นโลหะมีชีวิตที่มีคุณสมบัติทั้งวัตถุและพลังงานในเวลาเดียวกัน เป็นธาตุแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สามารถรวมหยินและหยาง ชีวะและศักติ รูปและนามเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน จิตก็เช่นเดียวกับปรอท ไม่หยุดนิ่ง เคลื่อนไหวอยู่เสมอ รับรู้ ปรับเปลี่ยน และสะท้อนทุกสิ่งรอบตัว เมื่อใดที่เราสามารถทำให้จิตนิ่งโดยไม่แข็ง เมื่อนั้นเราก็เข้าใกล้ภาวะของสิทธิปารัต ปรอทที่ถูกแปรให้บริสุทธิ์จนกลายเป็นธาตุแห่งจิตสำนึกสูงสุด ในราสายนตันตระ ปรอทไม่ใช่เป็นเพียงโลหะ แต่คือครูผู้สอนให้เรารู้จักกระบวนการของการสังเคราะห์จิต เพราะการแปรธาตุปรอทให้เป็นสิทธิปารัตนั้น ไม่ได้เกิดจากการสังเคราะห์เพียงกายภาพภายนอก หากแต่เป็นการสังเคราะห์ภายในจิตของผู้ปฏิบัติเอง จิตที่เต็มไปด้วยมลทินจะไม่สามารถเปลี่ยนปรอทให้ศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะปรอทจะสะท้อนกลับสิ่งที่อยู่ในตัวของผู้แปรธาตุนั่นเอง ปรอทจึงเป็นกระจกเงาแห่งจิต และจิตก็เป็นเบ้าหลอมแห่งปรอท ปรอทที่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์พระเวทและอายุรเวทนั้น ไม่ใช่ปรอททางเคมีที่เป็นพิษอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ แต่เป็นหลักการแห่งจิตที่ผ่านกระบวนการทางราสายนศาสตร์ จนกลายเป็นธาตุที่มีพลังในการยกระดับจิตสู่จิตสำนึกสูงสุด เมื่อเข้าใจตรงนี้ เราจะเห็นว่า โยคะและราสายนศาสตร์ไม่ได้แยกจากกันเลย โยคะคือวิทยาศาสตร์แห่งจิต ส่วนราสายนศาสตร์คือวิทยาศาสตร์แห่งธาตุ ทั้งสองระบบต่างมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือการแปรสภาพสิ่งหยาบให้เป็นสิ่งละเอียด สิ่งต่ำให้กลายเป็นสิ่งสูง สิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังสโลกสันสกฤตที่ว่า ยาดิจิตตา อัสสติ อัสสติ สัมสารา ถ้ามีจิตก็มีโลก หมายถึง จิตคือรากเหง้าของทุกสิ่ง เมื่อมีจิต โลกก็ปรากฏคู่กัน เมื่อจิตบริสุทธิ์ โลกทั้งปวงก็บริสุทธิ์ตาม ดังนั้นการเข้าใจปรอทจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของโลหะวิทยา แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของจิตในฐานะธาตุแห่งการสร้างสรรค์โลกทั้งภายในและภายนอก และด้วยความเข้าใจนี้เอง เราสามารถเข้าสู่ ปารัตอุเบกษาธาตุ ธาตุแห่งรักแท้ของจิตสำนึกสูงสุด ซึ่งเป็นการเปิดเผยถึงกระบวนการในการแปรธาตุภายในจิต จากจิตของปุถุชน สู่จิตแห่งอริยชน จากจิตที่หลงในรูปและนาม สู่จิตที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าสูงสุด การแปรธาตุภายนอกเป็นเพียงเงา แต่การแปรธาตุภายในจิต คือสาระอันแท้จริงของการตื่นรู้ เมื่อจิตได้รับการสังเคราะห์จนบริสุทธิ์ ปรอทภายในก็หยุดนิ่ง และในความนิ่งนี้เอง ความรักอันแท้จริงได้ปรากฏ ในบรรดาธาตุโลหะทั้งหลาย ปรอทคือธาตุที่ลึกลับที่สุดในสายตาของโยคีและนักราสายนศาสตร์โบราณ มันไม่ยอมอยู่ในรูปใดรูปหนึ่ง แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เป็นของเหลวที่ไหลได้แม้ในความเย็น เป็นโลหะที่สะท้อนทุกสิ่งรอบตัวราวกับกระจกเงา และสามารถรวมเข้ากับโลหะอื่นได้อย่างกลมกลืนแม้แต่ทองคำ คุณสมบัติเหล่านี้เองทำให้ปรอทถูกยกย่องในคัมภีร์พระเวทว่าเป็นโลหะมีชีวิต เป็นสัญลักษณ์ของจิตในภาวะเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง เปรียบได้กับมันสมองของจักรวาล หรือพลังแห่งการรับรู้ที่สามารถแปรเปลี่ยนได้ตามระดับของความบริสุทธิ์ จิตของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อยังถูกกิเลสและอวิชชาครอบงำ มันก็เป็นเพียงปรอทธรรมชาติที่ยังไม่ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ เคลื่อนไหวไม่หยุด สะท้อนทุกสิ่งแต่ไม่เห็นตนเอง แต่เมื่อผ่านกระบวนการแห่งโยคะ สมาธิ และราสายนะภายใน จิตจะเริ่มรวมตัว เข้มข้น และกลายเป็นสิ่งที่คัมภีร์เรียกว่า สิทธิปารัต ปรอทศักดิ์สิทธิ์ หรือธาตุแห่งจิตสำนึกสูงสุด ในราสายนศาสตร์ การแปรธาตุปรอทให้เป็นสิทธิปารัตไม่ใช่เป็นเพียงกระบวนการทางเคมี แต่คือพิธีกรรมแห่งจิต ผู้แปรธาตุต้องสังเคราะห์ทั้งปรอทภายนอกและจิตภายในไปพร้อมกัน ในคัมภีร์กล่าวว่า ปรอทจะไม่ยอมบริสุทธิ์ หากผู้แปรธาตุยังไม่บริสุทธิ์ นั่นหมายความว่าทุกขั้นตอนของการชำระปรอท ไม่ว่าจะเป็นการล้าง การเผา การผสมธาตุ ล้วนแต่เป็นสัญลักษณ์ของการชำระกิเลสตัณหา และอัตตาในจิต เมื่อใดที่จิตกลายเป็นกระจกใสที่สะท้อนความจริงโดยไม่บิดเบือน ปรอทในภายในก็จะนิ่งอย่างสมบูรณ์ และในภาวะนิ่งนั้นเอง พลังแห่งจักรวาลทั้งหมดจะรวมเข้าสู่ศูนย์กลางเดียวคือจิตบริสุทธิ์ที่ไม่แยกจากธรรมชาติใดๆอีกต่อไป นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์แห่งโยคะและวิทยาศาสตร์แห่งราสายนะกลายเป็นสิ่งเดียวกัน ทั้งคู่ต่างกล่าวถึงการแปลพลังงานหยาบให้กลายเป็นพลังงานละเอียด การยกวัตถุสู่จิต และการทำให้จิตกลายเป็นวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อปรอทภายในถูกสังเคราะห์จนบริสุทธิ์ และพลังจิตได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังจักรวาล ปรากฏการณ์ใหม่จะเกิดขึ้น ปรอทนั้นจะเปล่งพลังแห่งอุเบกษา หรือรักแท้ที่ไร้เงื่อนไข ในคัมภีร์ราสายนะหฤทัยตันตระ เรียกภาวะนี้ว่า ปารัตอุเบกษาธาตุ หมายถึงธาตุแห่งความสมดุลสูงสุด ที่รวมพลังหยินและหยาง ชีวะและศักติเข้าสู่เอกภาวะ จิตในขณะนั้นไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งใดอีกต่อไป เพราะมันเห็นทุกสิ่งเป็นสิ่งเดียวกัน รักแท้ไม่ได้อยู่ที่การยึดครอง แต่อยู่ที่การเข้าใจโดยไม่ต้องแทรกแซง ในโยคะ ภาวะนี้คือสมาธิขั้นสูงสุด หรือสมาธิที่เกิดจากอุเบกษา ซึ่งไม่ใช่ความเฉยชาหรือสักว่ารู้ แต่เป็นความสงบที่เกิดจากปัญญา เป็นภาวะที่จิตไม่ถูกรบกวนโดยความชอบหรือชัง เพราะแจ่มแจ้งว่าทุกสิ่งต่างดำรงอยู่ในความสมบูรณ์ของมันเอง ในเชิงราสายนศาสตร์ ปารัตอุเบกษาธาตุคือปรอทนิ่ง ปรอทที่ไม่แยก ไม่สั่น ไม่ไหล เป็นปรอทที่กลายเป็นผลึกแห่งจิตสำนึกอันสูงสุด ซึ่งโยคีเปรียบว่าเป็นจินดามณี อัญมณีแห่งชีวิต หรืออมฤตแห่งความรู้แจ้ง ดังนั้นรักแท้และจิตสำนึกสูงสุดจึงเป็นสิ่งเดียวกันในภาวะนี้ เพราะรักแท้คือพลังที่ไม่แบ่งแยก ส่วนจิตสำนึกสูงสุดคือการเห็นทุกสิ่งโดยไม่แบ่งแยก ทั้งคู่คือสภาวะเดียวกัน เพียงแต่ต่างมิติของการรับรู้ หลายคนเข้าใจว่าโยคะเป็นศาสตร์ของจิต และราสายนะเป็นศาสตร์ของโลหะ แต่ความจริงทั้งสองเป็นเส้นทางเดียวกัน เพียงใช้ภาษาต่างกันในการอธิบายความจริงเดียวกัน โยคะมุ่งสังเคราะห์จิตให้บริสุทธิ์เพื่อเข้าถึงธรรมชาติสูงสุด ราสายนะมุ่งสังเคราะห์ธาตุให้บริสุทธิ์เพื่อสะท้อนธรรมชาติสูงสุด เมื่อทั้งสองมาบรรจบกัน จึงเกิดศาสตร์แห่งพลังจิตสำนึกบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นรากฐานของการเยียวยาและการตื่นรู้ การเข้าใจปรอทจึงไม่ใช่เป็นเพียงการศึกษาโลหะชนิดหนึ่ง แต่คือการเรียนรู้ธรรมชาติของจิตในระดับจักรวาล ในที่สุดการเข้าใจปรอทไม่ได้จบลงที่การทดลองในห้องแลบหรือในห้องสมาธิ แต่จบลงที่หัวใจ หัวใจที่สามารถรักได้โดยไม่ต้องยึดถือ รู้ได้โดยไม่ต้องอธิบาย และอยู่ได้โดยไม่ต้องไขว่คว้า ปรอทที่บริสุทธิ์ที่สุดคือจิตที่อุเบกขา และจิตที่บริสุทธิ์ที่สุดคือรักที่ไร้เงื่อนไข นี่คือแก่นของปารัตอุเบกษาธาตุ ธาตุแห่งรักแท้และจิตสำนึกสูงสุด ซึ่งไม่ใช่เพียงธาตุในทางโลหะ หากแต่เป็นภาวะของการมีชีวิตอย่างรู้แจ้ง เมื่อจิตของเรากลายเป็นปรอทบริสุทธิ์ โลกทั้งใบก็จะสะท้อนความบริสุทธิ์นั้นกลับมาหาเรา และเมื่อจิตได้รับการสังเคราะห์จนบริสุทธิ์ดังสิทธิปารัต มันจะเผยธาตุอีกชั้นหนึ่งออกมา ธาตุแห่งรักแท้ที่ไม่แบ่งแยก ไม่ยึดถือ นั่นคือ ปารัตอุเปกษาธาตุ ธาตุแห่งจิตสำนึกสูงสุด ซึ่งเป็นหัวใจของการแปรธาตุภายใน ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ต่อในตอนหน้า
ผู้ที่เห็นปรอทในจิต ย่อมเห็นพระเจ้าในทุกอณูของลมหายใจ